สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดูอวตารของผมครับ ก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานมาก เพราะว่าที่บ้านไม่ได้จ่ายเน็ตนะ อวตารที่ซื้อแล้วมี นี่ครับ เป็น ตอนแรกเป็นบูกี้อูกี้ อันนี้เป็นนินจานะฮะ อันนี้เป็นโพไซดอน โกลเด้น อันนี้ ล็อกอพอลโลอาร์เทลลี่นะ นี่ นี่ครับ นี่ ที่เหลือก็เป็นอวตาร330หมดเลยนะฮะ แล้วก็จะมาให้ดู นี่ มีหลายอันเลยนะครับ แต่ผมที่ใช้อยู่คือซอมบี้ มาดู announcer announcer เป็นเสียงสายรุ้งนะฮะ นี่มีทั้งหมดสามเสียง ทอนเป็นทอนธรรมดา หวานเป็นหวานอย่างนี้นะ ก็ไอคอนจะเป็นอย่างนี้ ดูแล้วนะคะจิปตะไม่มีนะฮะ สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้นะ มีหลายอันมาก นี่ เดี๋ยวผมเลือกอันนี้ก่อน โอเคครับ ย้ำเลยนะว่าไม่ได้ขาย แต่วันนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย